อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง FC ผู้ที่กำลังติดตามช่องใบปอฟาร์มชาแนลนะครับเด้อ กับช่วงแลงๆพี่น้องของวันที่30มกราคม2567ครับพี่น้องครับ วันนี้กับพาพี่พาน้อง เลาะมาทางคอกน้องเอเฮาครับผม วันนี้มาเมืองวัดน้องเอสิมี ของสวยๆงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่น้องจักตัวครับมื้อนี้ บ่เว้ารายใหญ่ห้างพี่น้องครับผม มาพบกับน้องเอกันเลยครับสวัสดีครับน้องเอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีมาฝากพี่น้องจักตัว เอไปเนี่ย
มื้อนี้มีมาฝากอยู่3ตัวครับผม
สามตัวนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้มีแต่ของงามๆตัวมื้อนี้ไหม
มีแต่ของงามครับผม
เอา ตัวแรกมึงพี่น้อง พุ่นนะป๊าดยาวอาดลาด ยาวปัน รถไฟดิ
ครับผมยาวปั่นรถไฟครับผม
ยาวปันรถไฟเพิ่นว่าเอา ขอรายละเอียดก็ได้นะอันเจ
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับผม แม่สาว ตัวนี้ผสมกับเจ้าท้องดีได้เดือนกว่าครับผม
เป็นแม่สาวเนาะ
แม่สาวท้องแรกครับผม
แม่สาวท้องแรก
ครับผม
เอาแม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา
ได้ประมาณ30กว่ามือนี่แหละครับผม
ผสมเจ้าท้องดีเลยครับ
แม่นครับผสมเจ้าท้องดีได้30กว่ามือครับผม นี่ครับผม
มีหลอดมีใบครบเนาะเอ๋เนาะ
มีหลอดมีใบครบครับผม
มีหลอดมีใบครบ ผสมเจ้าท้องดี
ครับผม
เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะครับนี่
ตัวนี้สูง138ครับผม
สูง138
ครับผม
โอ้สูงไง
138แต่งาม งามครับคุณนะครับ
ยาวอาดหลาดไหมพี่น้อง
ยาวอาดลาดครับผม
สูง 138เอาพี่น้อง
นะครับ
พาพี่น้องมาเมืองหน้าตาวงเขาเพิ่นบัดนี้
ครับ มึงอัตลักษณ์ครับพี่
คนนะ พี่น้อง
ตัวนี้อัตลักษณ์เด่นนะครับนี่คุณนะ
อัตลักษณ์ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลยครับคุณนะ
ตาแต้ม
ครับผม
แก้มจ้ำ
ครับผม
คออ่อง
ครับ
ถุงน่องขาวพี่น้อง
แม่นครับ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตัวนี้
แต่ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นลูกสาวของเก่าเจริญครับผม
เป็นลูกสาวเก่าเจริญเนาะ
แม่นครับเพิ่นเห็นว่าหน้าตา
โอ้มีสายเลยพี่น้องเด้อเป็นลูกสาวเก่าเจริญ
ครับหน้าตาคือพอครับผม
โอ้หน้าตาแม่
วงเขายังได้พอครับผม
พี่น้องบ่เป็นว่าย่องเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมึงเอา มันบ่แม่นว่าผมย่องเด้ มันคักอีหลีพี่น้องมึงเอารถพุ่นน่ะ
คุณนะครับเมืองตาเต็มรถครับคุณนะ หน้าตาดีครับคุณนะ
หน้าเขาเปิด ทางเขาดีพี่น้อง อัตลักษณ์แม่ฟ้าโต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 เอาพี่น้อง
ครับ ต้นโตดีครับ เพิ่งได้เชลเพิ่งล้นครับได้คู่หนึงครับผม
เล็บบ่ครบบ่ขี้เล็บงามขนาดพี่น้องขาบักไง เอิกบักพร้าวใหญ่ๆพี่น้องขาบักไง
คุณนะครับ มึงจุดเด่นสำคัญมึงคุณนะครับหน้าตาวงเขาครับ
เอาพี่น้องมึงขอฟังราคากันนะเอ๋
ตัวนี้เปิดไว้57,000 บาทครับผม
57,000 บาท
ครับผม
แม่พี่น้อง ไว้ตัวบังงามไหม น้องเอ๋เปิดไปในราคา57,000 บาทบ่
ครับผม
แม่
57,000ครับผม
เอาพี่น้องมึง พาพี่น้องมาเมืองไทยกันนะ
ถ่ายอย่างดีเลยครับ
เอา
ถ่ายบักสมโอตัดครับผม วันนะ
พี่น้องไทยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ยืนงามขนาด
ยืน
ว่าเป็นสายประกวด
ครับผม แต่ว่าหน้าตาคือเก่าเจริญครับเดี๋ยว
ไว้ต้องฝึกมานี่เองนี่เพิ่นจังสิยืนงามบัดนี้เนาะ โอ้คักขนาดพี่น้องพุ่นนะ
หน้าตาดีท้ายดีหางดีขาใหญ่ครับผม
ถ่ายบักใหญ่
นี่ครับ
พี่น้อง
นี่ครับเอาเดี๋ยวให้มึงทั้งหนามาอีกรอบครับผม
หันมามันก็ได้เองพุ่นนะ
มึงครับผม
พี่น้องเอา
มึงครับผม
พี่น้อง ท่านใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์นะพี่น้องเด้อตัวนี้แนะนำเลยครับผม
ครับ ครับผม
อัตลักษณ์ชัดเจนเลยตัวนี้
ครับ เป็นควาย งามครับผมตัวนี้งามเลยล่ะครับผม
เงี้ยๆอ่างๆผมก็ได้ฟันแท้คู่เดียวได้เองเนาะ
แมนครับ แมนครับ
ผมก็ได้ฟันแท้คู่เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
ล้นแล้วล่ะครับท่านได้เกิดท่านได้เต็มอยู่ครับนะ
พี่น้อง
หน้าตาเลยครับคุณนะเห็นบ่ อัตลักษณ์ไหมครับคุณนะพี่น้องมึงเนี่ยโอ้
โอ้
งามครับแม่นี่ อนาคตก็140กว่าแล้วครับแม่นี่
ตอนนี้เพิ่น138แล้วเองเนาะ
แม่นครับ138ครับ
138เป็นแม่สาวอนาคตไกลเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นผสมเจ้าท้องดี
ครับผม
ได้ เดือนกว่า
เดือนกว่าครับผม
ได้เดือนกว่า พี่น้องก็ไปรุ่นเมืองก็น่าจะติดแล้วเนาะ
ครับผมน่าจะติดครับผม
แต่ว่าน้องเอบ่ทันได้ตรวจ
ท่านได้ตรวจครับผม
เพราะว่ามันทันได้ มันน่าสิได้ประมาณจัก2
เพราะ
เดือน3 เดือนนี่ตรวจนี่
ครับ
มันจังสิตรวจได้เนาะเอเนาะ
แม่นครับผม
เพราะง่ายขนาดพี่น้องคันได้ฮอด2 เดือน3 เดือนไปแล้วเพราะง่ายขนาด แต่เดี๋ยวนี้คันตรวจกะ จังสิ พ่อคือว่าพ่อตัวอ่อนเนาะ
แม่นแม่นครับผม
เอาพี่น้องไปรุ่นเมืองแต่ว่ากะ บ่มีอาการแมันบ่
บ่มีอาการครับผม
บ่มีอาการพี่น้องผสมได้เดือนกว่าแล้วล่ะ
หน้าตาดีครับแม่นี่พุ่นน่ะมือมาเมืองหน้าตาเนี่ยพุ่นครับ
เป็นควายที่หน้าตาดียาวดีพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจน โดยเฉพาะ
อนาคตก็ 140กว่าแล้วครับอนาคต
แข้งขาเพิ่นเป็นควายที่ กระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ครับผม
แข้งขาใหญ่เล็บดี
ยัง เรียบดี
บ่มีหม่องตีเลยบัดเถาะบอกซะง่ายๆซะ
ครับผม
บอกซะง่ายๆบ่มีหม่องตีเอาพี่น้องเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามา เอา กับตัวแรกเป็นแม่สาว
ครับผม
ท้องแรก
ครับอยากให้มาเมืองตัวจริงครับตัวนี้
อยากไปเบิ่งตัวจริงเลยเห็นบ่
แม่นครับนี่มาเมืองหน้าตาให้เพิ่นเมืองได้นี่อยากให้มาเมืองตัวจริงครับนี่
โอ้เขา คันมาเมืองตัวจริงโอ้หนีบ่ออกอีเอ้ย มันคักอีหลีตัวนี้พุ่นน่ะ
ครับ อยากให้มาเมืองตัวจริงครับนี่
พี่น้อง เอาพี่น้องเอา
หน้าตาเมืองครับนะ
ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผสมเจ้า ท้องดีได้เดือนกว่า
แม่นครับผม
สูง138ตัวนี้
ครับผม
น้องเอเปิดไว้ในราคา57,000 บาท
57,000ครับผม
57,000 บาทพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาจบไปครับพี่น้องครับสำหรับตัวแรกของเรามาเมืองตัวต่อไปครับผม พี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับบัดนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นจะได้ไหมเสียแม่ลูกบ่
แม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกพี่น้องเอา
ครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม แม่ท้องได้อีก5 เดือนกว่าครับผม
เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้
ครับผม
ลูกตัวผู้แม่ท้องความเด่นนี่
แม่ท้องพร้อมครับผม
พี่น้อง
5 เดือนกว่าครับผมซื้อ2ได้3ครับ
ซื้อสองได้สาม ซื้อสองได้สามพี่น้องเป็นลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
ลูกตัวอะไรครับนี่เฮ้ยจังได
ลูกบ่รู้จักครับผม
เป็นพอทารับจ้างเลยเนาะ
แม่นครับผม
เอาเป็นลูกซ้ายได้อพี่น้องเด้อ
แต่ตัวนี้ในท้องเพิ่นผสมเพชรลำโขงได้5 เดือนกว่าครับผม
มาเมืองแม่บัด ตัวแม่เพิ่นนี่ผสมเพชรลำโขง
แม่นครับผม
ท้องเพชรลำโขงได้จักเดือนก็เอ๋
ได้5 เดือนกว่าครับผม
ได้ 5 เดือนกว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้อง เมืองเอาพุ่นนะ เปิดไปไรไปได้คู่นี่
คู่นี้เปิดไว้55,000ครับผม
55,000 บาท
แม่นครับซื้อสอง
ซื้อสองได้สาม
แม่นครับ
ซื้อสองได้สามพี่น้อง
กับส่วนสูง 136ครับผม
น้องเอเปิดไว้ แม่สูง136
แม่นครับผม
พี่น้องแม่เพิ่นได้ลูกมาจากตัวอะไรเยนี่
ก็สี่ลูกสองลูกสามในท้องนี่แหละครับผมบ่เกินนี้ดอก
ลูกสามในท้องนี่เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยาวอาดลาดพี่น้อง
สีดอกเหล้ายางงามเลยครับ
มีผิวดี
แม่น
สีดี
สีดีครับผม
สีดอกเหล้า
แม่นครับ
เป็นกล้วยสีดอกเหล้าได้พี่น้องตัวนี้ โอ้นะ
หน้าเขาดีหน้าตาดีครับผม
โดยเฉพาะหน้าตาวงเขาเพิ่น เป็นกล้วยที่หน้าตาดีทางเขาดีหน้าเขาเปิด
หน้าเขาเปิดกว้างครับ
มึงเอารถพี่น้องพุ่นนะ จับเพิ่งอะไรเอ๋อยากตื่นกล้องเด้อกล้วยบันนอกเด้อแบบ มึงเอารถพี่น้องพุ่นนะ
หน้าตาดีครับนะ เขาเปิดกว้าง
อัตลักษณ์เพิ่นก็โอเคอยู่นะเอ๋เนาะ
ครับผม
ตาแต้มอยู่เด้อพี่น้องเด้อตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่อง
ตาเตรียมเจียมจ้ำครับผม
ถุงน่องขาว เล็บดี
เรียบดีครับผม
เล็บบ่กบบ่ขี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง พุ่นนะซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามครับผม
มีหลอดมีใบครบเนาะเอ๋เนาะ
แม่นครับ
มีหลอดมีใบครบเด้อพี่น้องผมไหม เป็นควายที่ลำตัวยาวอ้างดี โดยเฉพาะ สีผิวเพิ่นเนาะ
สีผิวครับสีดอกเหล้าครับผม
เป็นสีดอกเหล้าพี่น้องเอาพี่น้องพาพี่น้องมาเมือง ทางท้ายเพิ่นนะบัด
หางก็ดีครับผม
หางเงาดี
ครับ
ถ่ายไงเนาะเนาะ
ถ่ายง่ายครับ เอาไปกินหญ้าจักหน่อยก็เต็มแล้วครับพี่น้อง
ถ่ายเปิดกว้างแต่ว่าเพิ่นอยาก ตกน้ำเลี้ยงน้อยเดียว
แม่นครับผม
น้อยเดียวพี่น้อง ตกน้ำเลี้ยง น้อยเดียวพี่น้องพุ่นนะกับลูกชาย
กินเนี่ย เดี๋ยวสิไปไล่ลูกมาให้มึงครับผม
ซื้อสองได้สาม เอาน้องเอสิไปไล่ลูกไหมมึง มาแล้วมาแล้วเอ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวให้กินหญ้ามึงรดเอานี่
พุ่นนะ พุ่นนะป๊าดพี่น้อง ให้ลูกดีแล้วตัวนี้
แม่นให้ลูกดีอยู่ครับผม
ตัวในท้องตัวเมียปะ
ตัวแม่ครับผม
<laughs> ในท้องตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่านี่มันตัวผู้ไหม ลูกชายเพิ่นนี่
เนี่ยของอยู่ไกลอยู่ไกลโพด
ลูกเป็นตัวผู้ ในท้องนี่ตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ ให้ลูกดีแล้วตัวนี้ ไว้ตัวนี้ ขนาดเซิงพอทับรับจ้างเพิ่นอันนั้น เซิงตัวใดก็เอ๋
เพชรลำโขงครับผม
เพชรลำโขงโอ้ขนาดนั้นพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
ผสมเพชรลำโขงมาอย่างดีมึงขนาดพอทับรับจ้างนะพี่น้องนะลูกเพิ่น
ครับ สีดีครับสีดอกเหล้ายางงามครับเป็นควาย
กินหญ้าดีเป็นจังไง
แม่นครับแต่บ่มีหญ้าให้กิน นี่ครับ
<laughs> มันเลี้ยงเนาะเอ๋เนาะ ทางบ้าน
เป็นโตหน้าตาดีเป็นโตสีดีครับ
น้องเอ๋นี่ เลี้ยงพี่น้อง
เป็นโตอ้างดี
บ่มีหยัง ขนาดหญ้าซ้ำนี่ก็ยังเลี้ยมดีอยู่ไหม
แม่นครับ
เนาะ โอ้ยควายที่กินหญ้าดีครับอยู่พี่น้อง คันถือหญ้าตึงเข้าไปนี่ว่าแม่นตัวจังซี่นี่
แม่นครับเอาไปกินหญ้านี่เป็นคนละตัวเลยครับ
ตัวบักใหญ่พี่น้องเมืองอร่อยพุ่นน่ะป๊าด ทางเขาเพิ่นไหม
หน้าตาดีเขาดีครับผม
ควายก็ยัง
นุ่มๆครับผม
อนาคตได้อีกไกลอยู่เนาะเอ๋เนาะ
ครับผมแต่เจ้าของเขาก็ว่าลูกสองในท้องนี่แหละครับผม เจ้าของเก่าเพิ่นว่า
แต่ว่าเฮาก็ว่าลูกสามแต่ว่าก็อ้ายว่าลูกสองเลย
ครับผม
อ้ายว่าลูกสองนี่แหละมันเบิ่งแล้วควายมันยังสดอยู่
ยังสดอยู่ครับ
เปิดไว้50,000
55,000ครับ
55,000
ครับผม
55,000พี่น้องซื้อสองได้สาม
นี่ครับผม เนี่ยสดๆนี่แหละครับผม
ซื้อสองตัวนี่แถมลูกในท้องพร้อมลูกตัวแม่เพิ่นว่า
แม่นครับ บ่ซื้อจังซี่สิซื้อจั่งใดไปเลี้ยงครับพี่น้อง
น้องเยว่าซื้อ สองได้สามแถมลูกตัวเมียในท้อง
ครับผม แม่นครับ
ตัวเมียแท้พี่น้องเพราะหยังเตี้ยลูกตัวนี้เป็นลูกไส้
ครับผม
มันสิเป็นสลับกันเนาะแม่นบ่
ครับผม
ออกมาปูแล้วก็ตัวเมียบัดนี้ เอาพี่น้องเอาท่านใดกำลังมองหาท่านใดมี งบประมาณบ่หลายตัวนี้ย่อมเยาที่สุดแล้วพี่น้อง
ซื้อสองได้สามไหมครับ
ซื้อสองได้สาม ในท้องเพิ่นนี่ผสมเพชรลำโขงได้อีก5 เดือน
ครับผม
ก็ต้องไปรุ่นไปยังตัวนี้หากินน้องอย่างเดียว อีก5 เดือน อีก5 เดือน6 เดือนได้กินน้องพี่น้อง เอาถ้าใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามากับผู้ที่สองซื้อสองได้สามพี่น้อง เอาพี่น้องเอา จบไปครับสำหรับผู้นี้มาเมืองตัวต่อไปครับผม เอาพี่น้องมาเมือง ตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวที่สามครับแม่ท้องครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่นครับผม แม่ท้องท้องได้10 เดือนครับผม
เฮ้ยติดใกล้ว่ากันตัวนี้
ใกล้ออกแล้วครับผม
เยรันแล้วไหม
เจรันแล้วครับผม นี่แหละครับ
สูงไรปานใด
ตัวนี้สูง136ครับผม
สูง136
ครับผม
แต่ก่อนอาดหลาดพี่น้อง
แต่ก่อนก็137 38พุ่นแหละครับมันท้องใหญ่แล้วครับผม
ท้องเป็นใหญ่มันโยดลงเนาะอี
ครับผมโยดลงครับ
ท้องใหญ่แล้วเป็นโยดลงหลายเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว136ครับตอนนี้
ท้อง 10 เดือน
10 เดือนครับผม
ไม่ซื้อไป ได้กินว่างเลยตัวนี้
ครับผมท้องกับเก่าเจริญได้10 เดือนครับผม
ปลูกผักอีเลือดประทัน
ครับผม
ปลูกผักอีเลือดประทันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
เอาไปอีกบ่โดนหรอกครับ
มันนี่พออาทิตย์บ่ล่ะพ่อ
เจรันลงเบิดแล้วครับ
มันบ่พออาทิตย์เด้นี่ เมืองอร่อยพี่น้องพุ่นน่ะ เจ๊ฮักแซมแม่มใช่ไหม
ครับผมเจฮักแล้วครับผม
สิวากแล้ว เอาพี่น้องโทรมาเร็วๆเด้อตัวนี้เด้อสูง136กว่าสิ
แม่นครับสูง136ครับผม
เพิ่นนี่รู้มาจากตัวเลยนี่
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวสองในท้องครับผม
โอ้แม่สาวโอ้แม่เขาเอิ้นนี่ก็แม่ลูกเดียว
แม่นครับผม
เอา
ลูกสองต่อไปนี่แหละครับผม
ผมก็ได้ลูกมาตัวเดียวลูกที่สองตัวไปได้พี่น้องเด้อผสมตัวใดก็
เก้าเจริญครับ
เก้าเจริญ
ได้10 เดือน
ตัวนี้ผสมเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ พูดอ่ะมีหลอดมีใบเนาะเนาะ
มีหลอดมีใบครบครับผม
มีหลอดมีใบครบพี่น้องโอ้เงาอาดหลาดพี่น้องเอ้ย
นี่ครับน้ำมึงหน้าตาครับนี่
เอา
หน้าตาดีเด้อครับ
ตาวงเขา
นี่ครับ
โอ้หน้าตาดีเด้อตัวนี้
หน้าตาดีครับ
พูดหน้าตาแต้มพี่น้อง
ครับผม
ทางเขาดีหน้าเขาเปิด
ครับผมหน้าเขาเปิด
หน้าตาดี
ครับผม
อัตลักษณ์ดีอัตลักษณ์เด่น ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตัวนี้ครับ
คออ่อง
ตัวนี้พิเศษเลยครับตัวนี้
ฮะ
ราคาพิเศษเลยครับตัวนี้
เอาพิเศษจังไหน
เป็นกล้วยสามนมครับผมแต่ลดราคาพิเศษครับผม
มีสามนุ่ม
มีสามนมครับ
มีสามนุ่มไอ้กะว่ามันบ่ใช่ปัญหาเด้
นี่แหละมีสามนม ก็บ่มีใช่ปัญหากับการมีลูกไหมครับผม
ว่าตั้งแต่น้ำนมมันดี
ครับผมน้ำนมบ่ต้องห่วงครับผม
ว่าตั้งแต่น้ำนมมันดี
ตัวนี้เป็นควายสามนมครับ เปิดไว้ราคาบ่แพง49,000ครับแม่นี่
49,000 บาท
ครับผม49,000ครับ
พี่น้อง
นี่ครับแม่ใหญ่ๆเนี่ยครับผม
พี่น้องเด้อ
เนี่ยย่างใหญ่ย่างหนาเลยครับแม่นี่
ยาว
แม่นครับหนาใหญ่ครับผมนะ
คันบ่สามนุ่มก็สิหากว่า
หากว่าครับผม
หากว่าไปหาหกพุ่นละพี่น้องตัวนี้ หาไปไปพุ่นละ
ครับสามนมบอกไว้ก่อนครับผมแต่ว่ากับบ่มีผลกับการส่งลูกครับผม
มันบ่มีผลน้องๆ
ครับผม
ว่าสามนุ่มหรือสองนุ่มก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เพราะมันก็กินเต้านุ่มเดียวแหม
ว่าแต่ครับแจ้งไว้ก่อนนะครับผม
มันก็กินนุ่มเดียวบ่มีปัญหาเอาพี่น้องมามึง คนละไทยเพิ่นนะ ไข่ยังไงพี่น้อง เอาพาพี่น้องมึงเด้อสามนุ่มเด้อพี่น้อง เอา ของเยบอกไว้เลยมีสามนุ่ม
ครับมีสามนมครับ
เปิดราคาพิเศษ
งานครับผม
49,000 บาท
งานครับผม
แต่ว่าซื้อไปนี่เก็บผักอีเอ็นปลูกผักอีเดือดไปทันเลยพี่น้องได้ไปซื้อเอาตลาดนี่
ครับผมเอาไปอีกว่าโดนหรอกครับนี่ว่าเกินเดือนครับ ได้กินน่องเลยครับผม
มันเจรันละไม่เอ๋
ครับผม
ไม่ ว่าไม่ว่ากับว่าเพราะว่าอาทิตย์แล้วนี่ไหม มึงได้แม่ง เอาพี่น้องมึง เจรันละไหมถ้าเจรันละก็แม่นทันได้นี่ พุ่นน่ะ
ยายมาไทยหน้าตาให้เพิ่นมึงเนี่ยทานยืนดีๆนี่
ยืนไหม
นี่ครับมึงโหลดครับ หน้าตาดีแข้งขาดีครับพุ่นน่ะอ่างใหญ่ๆ
พี่น้องเอา โอ้ งามงามงามตัวนี้
ตัวนี้
ชุดนี้มีแต่ตัวงามๆเลยเยอะ
คันว่าสามนมก็หากว่าล่ะครับ
หากลัวพุ่นแหล้วน้อง
แม่นครับ
หากลัวเด้ตัวนี้ พุ่นน่ะ ซื้อไปบ่ต้องท่า
ครับผม มีแต่ราคาย่อมเยา
บ่ต้องเสียเวลา
ครับผม
49,000
49,000ครับ
49,000 บาทเอาพี่น้องเอา
แม่นครับ ท้อง10 เดือนครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ท้องแก่
ครับผม
ใกล้คลอดแล้วพี่น้องเจรันแล้วไหม
เจรันแล้วครับผม
เจรันแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีสามนุ่ม
เพิ่นมีสามนมครับผม
มีสามนุ่มบอกตรงๆเลย
บอกไว้ก่อนเลยครับบอกตรงๆเลยครับผม
เอาบอกตรงๆเลยมีสามนุ่มแต่ว่าก็บ่ได้ส่งผลอิหยัง ในการ ให้ลูก
ครับผม
บ่มีหยัง แค่มีสามนุ่มแค่นั้น
ครับผม
เอาพี่น้องตัวนี้เป็นแม่ท้องแก่
ครับผม
ท้องเก้าเจริญเนาะ
แม่นครับ
ท้องเก้าเจริญ
ได้10 เดือน
ได้ 10 เดือน
ครับผม
ใกล้คลอดแล้ว
ใกล้คลอดแล้วครับผม
ซื้อไปก็น่าสิพออาทิตย์พี่น้องเอา ตัวนี้สูง136
ครับผมแต่ก่อนก็ 138แล้วครับท้องมัน
น้องเอ
ได้หลายเดือนมันก็เลย
มันโยดว่าดิ
ครับผม แม่โตเป็นตาซื้อครับมื้อนี้แม่ลูกก็เป็นตาซื้อแม่สาวก็เป็นตาซื้อครับ
ตัวนี้นะ ไว้คักขนาด เป็นแต่ซื้อบ่คัก
ครับผม
ชุดนี้พี่น้องบ่ซื้อชุดนี้จักสิซื้อชุดใดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับนะ แม่ลูกก็น่าซื้อครับแม่ลูก
มีแต่ราคาย่อมเยา
ซื้อ2ได้3แม่มีท้องอีกครับ
ได้มาถือกับขายถือน้อยเนาะ
แม่นครับผม
ได้มาถือกับปันพี่น้องไป ราคาย่อมเยาคือกันนี่ล่ะ เอาตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็น แม่ท้องใกล้คลอดพี่น้องสูง136ท้องเก้าเจริญได้10 เดือน น้องเอเปิดไว้ในราคา49,000 บาท
ครับผม
ถ้าได้สนจิตสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อพี่น้องเด้อ ติดต่อเข้ามาช้าบ่ทันนี่
ครับผม
น้องเอที่ได้กินน้องก่อนเด้อพี่น้อง
เอา เดี๋ยวกินน่องก่อนนี่ครับเนี่ย
โอ้ยอีพ่อที่ได้กินน้องก่อนแล้วเอนี่ <laughs> เอา เอฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องเขานะครับ
061ครับผม
061
058
058
3741ครับ
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะน้องเนาะ
แม่นครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
หรืออยากมาเมืองตัวจริงหน้าคอกหน้าฟาร์มกับเมืองมาชมได้ครับผม
ท่านใด อยากวิดีโอคอลมึงก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามา
แม่นครับผม
แอดไลน์น้องเอเข้ามา หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอก
ครับผม
ก็มาเมืองได้ที่บ้านทับไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเด้อ บ้านน้องเอก็อยู่ติดถนนดำพี่น้อง เขาออกสะดวกเขาออกง่ายพี่น้องอยู่แถววัดป่าวังน้ำเย็นเฮานี่ล่ะ
ครับ
เอา มื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องสามตัวครับมีแต่ตัวเด็ดๆพี่น้องมื้อนี้
ครับ
พุ่นน่ะบ่ว่าสิเป็นแม่ลูกบ่ว่าสิเป็นแม่สาวท้องแรก
แม่ลูกก็เป็นตาซื้อเด้ครับแม่ลูกแม่สาวเป็นตาเลี้ยงทุกตัวอยู่ครับควายมื้อนี้
หรือว่าสิเป็นแม่ท้องแก่นี่
ครับผม
ฝากโทรมาพี่น้องขันบ่โทรมา
ครับผม
อีพ่อได้กินน้องก่อนแท้ๆมันสิออกแล้วพี่น้องเอา วันนี้ก็มีมาฝากพี่น้องสามตัวครับพี่น้องครับ ท่านใดสนจิตสนใจกับ ติดต่อน้องเอเข้ามาครับผม วันนี้ก็ บ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับสวัสดีครับ